สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA ห้า วี ห้า นะครับ ก็สำหรับตัวที่ไต่แรงที่ผมหยิบนำมาแนะนำวิธีเล่นก็คือตอนนี้จะเล่นเป็น Thorne นะครับตำแหน่งของ abyssal dragon lane นะ ต้นเกมส่วนมากถ้าผมเล่น carry อะผมจะชอบมาดึง buff แดง buff ฟ้าอะไรออกให้เขาให้ป่าก่อนนะครับ เพราะว่าบางบางทีอะป่าเขาจะชอบแบบจบเลนมังกรใหญ่ไงเวลาจะได้แบบมาช่วยเติม carry ได้นะครับ โอ้โหโอ้โหโดนใครเยอะเลย ข้อดีของตัวนี้คือช่วง late game ถ้า item พร้อมๆมันคือแบบยิงหน้าแหกอะมันก็จะมี skill หนึ่งก็จะมีกระสุนสามสีนะเพื่อนๆนะ สีม่วง สีฟ้า สีอ่า สีเหลืองนะครับ สีม่วงก็จะบวกพวก damage พวกคีย์พวกอะไรแบบแบบนี้เนาะ สีเหลืองก็คือเวลายิงไปใช่ปะมันมันจะติด stun นะเพื่อนๆ สีสีฟ้านี่คือมันจะทำ damage วงกว้าง ส่วนมากอ่ะเวลาแบบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ ผมใช้เป็นเป็นกระสุนสี ถ้าอยู่เลนอ่ะผมใช้เป็นกระสุนสีสีฟ้านะเพื่อนๆเอาไว้เคลียร์ creep เร็วไงเพราะว่าเวลาที่มันตีปั๊บมันมันมันจะโดนพวก creep ด้านข้างด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เราเคลียร์ creep เลนเร็วไง บางทีถ้าเขามาเยอะๆปั๊บเราอยู่คนเดียวผมใส่สีฟ้าสามนัดไปเลยก็ได้นะครับ มันทำให้เราสามารถแบบเคลียร์ creep ได้เร็วมากๆนะครับ มันก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น carry ที่อยู่แบบ top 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 ไปแหละถ้าใครติดตามช่องของ d i c e Channel นะจะเห็นว่าเขาเอาไว้เอาไว้ด้านด้านบนสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัวที่ควรเล่นมากๆนะครับ ไต่แรงดีนะ เห็นปะเราก็ไค้ไปเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆนะฮายาเตะเราก็ไม่ได้กลัวนะ ส่วนมากตัวนี้โดนแบนนะเพื่อนๆนะ แต่ถ้าหลุดควรหยิบนะครับ หลุดนี่ควรหยิบเลยใช่ปะนี่เดี๋ยวผมไปเคลียร์ creep เลนก่อน นี่ถ้าถ้าเราได้ creep เลนเยอะๆปั๊บเราก็จะรวยนะ ก็ส่วนมากเขาอาจจะเอาเป็นพลังแฝงรวยอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ พลังแฝงรวยมันจะทำให้เราแบบเกิดเร็ว พอเราเกิดเร็วปั๊บเราก็ยิงไคฟรี skill สองเนี่ยคือเราเก็บไว้ เก็บเอาไว้อ่ะตอนบวกก็ได้นะ ไม่ต้องใช้เล่นก็ได้นะเพื่อนนะ บางทีเขาอาจจะเอาเป็น flicker ก็ได้เอาเป็น sprint วิ่งเร็วก็ได้นะ แล้วแล้วแต่เลยนะอ่ะใส่เป็นสีม่วงไว้ก็ได้แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าสีสีฟ้าก็ได้สีม่วงก็ได้ แต่ถ้าเวลาจะบวกนี่ใส่ให้ครบทั้งสามสีเลยนะครับปาบแรงมากแรงมากโอ้โหเหลือนิดเดียวไม่แตกนะครับโอ้ยลิเลน่ามา อ่านี่เห็นปะเห็นปะถ้าเราอยู่คนเดียวปั๊บเราใส่กระสุนสีฟ้าก็ได้เพื่อน แต่ว่าถ้าใส่กระสุนแค่หนึ่งเม็ดมันจะต้องยืนยืนติดติดกันนะมันถึงจะกระจายโดนตัวอื่นนะ แต่ถ้าเราแบบ ถ้าเข้ามาเยอะๆปั๊บผมใส่สามเม็ดอย่างที่บอกนะครับมันจะเคลียร์คลิปเร็วมากๆนะครับ ใส่ใส่กระสุนรอเลย ปึ๊บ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 เรียบร้อยนะครับ ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย ได้สิเพื่อนเรียบร้อยนะครับ ไม่ไม่ได้ อ่ะก็ใจเย็นๆนะเราไม่ต้องแบบเข้าไปแบบที่จะอยากคิวขนาดนั้นนะครับเราพยายามทำให้ตัวเองรวยก่อนนะครับ อุ้ยตายปะเนี่ย หมดสิครับเพื่อนวันนี้หมดนะครับอีกทีเดียวโอเคเรียบร้อยนะเพื่อน อ่ะตีมังกรก็ได้นะครับ ได้ไปสองตัวเมื่อกี้คือคุ้มมากตอนนี้ผมก็จะรวยแล้วแหละ ตอนนี้คือเลนด้านข้างเขาตายหมดไง แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้คลิปด้านเลนด้านข้างไง แต่ว่าก็ได้มังกรมาแทนก็ยังถือว่าชดเชยกันได้อยู่นะครับ เนี่ยถ้าแบบเวลาปกติปั๊บเราก็ยืนอยู่ในป้อมรอนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวเรารอจังหวะนี่แหละถ้าถ้าโรมมิ่งเปิดให้เราก็เข้าไปไฟได้เลย โอ้เขาเคลียร์คลิปเร็วมาก อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเรียบร้อย ต้องต้องวิ่งไปรับแล้วนะตอนนี้นะ อ่ะไหนๆก็เอาละโลภสักหน่อยแล้วกันขอ ขอคลิปขอบัฟฟ้านะครับเราจะได้สลับกระสุนเร็วๆนะ ตัดได้ก็ก็ตัดนะแต่ถ้าอยู่กับพวกเมดพวกป่าก็ให้เขาก็ให้เข้าไปนะครับ thorne มันตีตีป้อมเร็วด้วยนะเพื่อนๆนะ อ่ะตอนนี้เรากลับบ้านได้นะครับเดี๋ยวเราสลับเลนขึ้นเลนเลนบนก็ได้นะครับทีนี้ ส่วนมากนะก็คือว่าถ้าป้อมแตก ป้อมด้านล่างป้อมเลน carry แตกนี่เขาจะสลับเขารู้กันเองนะ บางทีเขาก็พิมพ์อ่าสอเสือรอลิงก็ได้แปลว่าสลับอะไรแบบนี้นะครับ จะได้ประหยัดเวลานะครับพิมพ์สั้นๆนะครับรู้กันนะครับ อ่ะ เราเก็บกระสุนไว้ก็ได้นะ เก็บที่สำคัญคือเก็บ skill สองไว้นะเพื่อนๆ บางทีมันใช้ได้ทั้งหนีแล้วก็ใช้ได้ทั้งไล่ฆ่านะครับ โอเคได้ป้อมแล้ว ก็ถอยนะครับ มา มีใครมาไหม อ่ะ ไม่มี ไม่เป็นไร ตีมังกรรอนะครับ cooldown แป๊บเดียวนะเพื่อนๆ skill ของ อ่า Thorne นะครับ พอป้อมแตกส่วนมากก็ไปหาเล่นเลนอื่นนะ นี่แหละ แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นไป ตอนนี้ก็เหลือเลน เหลือเลนกลางนะครับตอนนี้ อุ้ยเชี่ย เรียบร้อยนะครับ เห็นว่าแรงมากนะเพื่อนนะ แรงสุดๆ โอเค ก็ได้ป้อมด้วยก็ คุ้มมากครับจังหวะนี้คุ้มมาก อย่างที่บอกเพื่อนๆ Thorne มันเป็นตัวที่ควรหยิบมาเล่นเป็นลำดับแรกๆนะครับ คือทั้ง skill แบบ late game รุนแรงมาก แล้วก็ skill การเอาตัวรอดมันก็ดีนะครับ เรียบร้อย อุ้ย ได้ปะเนี่ย โอเค ได้นะครับ ได้ได้ เรียบร้อย เขาก็จะไม่ค่อยกล้าบวกเราเท่าไหร่นะครับ ตัวของเอเลนดอร์นะครับ ตอนนี้ยิ่งแบบของนำเงินนำ สบายครับ เลเวลนำด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ยิงทีหน้าแหกแล้วเพื่อนๆ แบบพวก carry ที่อยู่ในระยะป้อมนะ เอ้ย ในระยะ skill ของ ตัวนี้อะ เดี๋ยวรอ creep เลนบนดันก็ได้นะครับ พยายามทำ wave ได้หลาย wave เข้าไปนะครับ อุ้ยอุ้ยตายปะเนี่ยอุ้ยเกือบนะเพื่อน กดสปรินต์วิ่งหนีเลยครับรอบนี้ อ่ะ ทีมบวกแล้วทีมบวกแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับปะคือแบบพวก carry พวกพวก mage โดนทีนี่ต้องระวังเลย อุ้ยผมตายนะจังหวะนี้ลึกตายนะครับโอ้โหตัวถลำไปไปแล้วเรียบร้อย <laughs> กินยากล้าหาญเกินเยอะเกินไปนะครับวิ่งเข้าป้อมเขาเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้ ป้อมในสักป้อมไงก็เดี๋ยว ให้โรมมิ่งเดินเช็คป่าให้ก่อนนะตอนนี้ผมมองไม่เห็นไงเห็นปะ ไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ไหนไง ก็ต้องระวังตัวของไฮยาเตะด้วยแหละถ้าเขาเกิดมามันก็ น่าเสี่ยงมันก็เสี่ยงอยู่นะครับ โอ้โหจูจูบเรียบร้อยเลยนะครับ โดนหัวโดนหัวใจสังหารนะ น่าจะได้ป้อมนี้อยู่นะตอนนี้ผมตีแต่ป้อมก่อนเลยแล้วกัน เน้นป้อมก่อนนะครับโอเคเราได้ป้อมแล้วเราก็ค่อยๆไหลเข้ามานะหน้าที่นี้ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมนี่ต้องระวังไอรีนะครับอย่าให้ไอรีเข้าถึงตัวเราเราได้นะครับ แม่นึกว่าจะได้คิวนะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้คิวนะครับอ่าโอเคคลิปเข้าป้อมแล้วตีป้อมก่อนแล้วกัน ใส่กระสุนสามเม็ดแล้วก็กะจังหวะดีๆนะครับ โอ้โหได้ยิงอีกทีนึงนี่เรียบร้อยนะเพื่อน มันมันติดป้อมเขาด้วยไงผมเลยไม่ผมเลยไม่ค่อยอยากอยากเข้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอ skill คู skill หนึ่ง cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เราขึ้นเอาบ้านสามทางก็ได้ครับ จะได้แบบจบง่ายๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ได้สามทางแล้ว ตอนนี้คือการันตี แทบจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คือเกม เกมมันนำขาดมาก แล้วก็ creep เข้าป้อมด้วยนะครับ
Message in the clouds. They are free to roam above the sea, and this story stays with me.
อืม เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ขี้แตกนะครับ โดนทีนี่ขี้แตกกันนะ ฮายาเตะยังกลัวนะ
What do spirits say?
โอ้โห เพื่อน ตีป้อมไม่แตก ผมตายก่อนนะครับ พอดีทีมเราหายหมดเลยตอนนี้ โอเค เดี๋ยวถอยเอาอีก เอาอีกสักไฟล์หนึ่งแล้วกันนะ อุตส่าห์แบบกะจะจบป้อมเลยนะเมื่อกี้ตีคนให้แตกด้วยจบป้อมด้วย คลิปหมดพอดีครับ โดน โดน shutdown คา คาที่เลยนะครับ ก็นี่นะ เราเดี๋ยวเราวิ่งไปเอา Dark Slayer กับฟลอเรนติโนก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นบ้านจบเลย จริงๆ บวกอีก fight เดียวก็จบแล้วเนี่ย ป้อมเขาเหลือนิดเดียวนะครับ อ่ะโอเค ไปไปครับ เตรียมจบละ เมื่อกี้ติดทำเล่นด้วยแหละนิดนึง อยาก อยากคิวเยอะเนาะ
When the mist is all but gone, there's something inside the water. Don't know where they're coming from. They are free to roam above the
เตรียมกระสุนให้พร้อมเพื่อนๆ รอจังหวะดีๆนะครับ เดี๋ยวเข้าเลยนี่ ใส่ตัวของเอรันดอร์นี่สบายเลยครับ
melody.
แตกไหม แตก แต่ไม่ได้คิว อุ้ย นิดเดียว
What do spirits say in the dark?
แตก แตก ได้คิวไหม ได้คิวไหม อีกทีเดียว ไม่ถึงนะครับ โอเค แตกครับ หมดทีมครับ จังหวะนี้จบเลยก็ได้เนี่ย โอเค เพื่อนๆ จบพอดีนะครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นการแนะนำการเล่นเบื้องต้นสำหรับตัวของ thorne นะครับ หลุดแบนคือต้องหยิบมันตัวนี้ อย่าปล่อยให้หลุด หรือไม่ก็ถ้าเราอยู่ทีมสองแบนไปเลยก็ดีนะครับ จะได้ตัดปัญหานะ คือตัวมันโกงมากนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบเด็ดๆหรือมีทริคอะไรดีๆ สามารถแชร์เข้ามาได้นะเพื่อนๆนะ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะเป็นฮีโร่คอมโบตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย